สวัสดีค่ะพบกับแม่น้องมายด์พาแซ่บวันนี้ก็มากิน จุ จุเอ่อคือว่าอย่างเสือฮอ้งไหกับตับจ้ะ เสือร้องไห้กับตับ ขอโทษก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องมายด์พาแซ่บพี่น้อง ไม่กับมันกับบ่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะ ก่อนอื่นอย่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องมายด์พาแซ่บถ้ามักพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ อยากถามผู้รู้พี่น้อง ถ้าถ้าคลิปเขามี มีโฆษณาเขาแล้วแต่ช่องเขามันแบบบ่ผ่านจริงเนาะมันไม่ผ่านตาจริงนะเจ้าสีจังใดบ่ให้โฆษณาเขามา มันก็หากินช่องเราอ่ะ หูหน่อยไง โง่นั่นแหละ มันจะกินกันจุ บ้านอื่นบอกข้าว ข้าวหัว อืม แซ่บ ครับ มาเลยจ้ากินกันผู้ใดจะกินกินได้พี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ อืม ผักบ่มี พริกแตงมะละถั่วต้นหอมผักกาดขาวผักชี อันนี้ค่ะ ได้หน่อย อืม ย่างหาใบประกอบ บ่มี เนื้อ อือหือ อืม ค่ะ อืมกินดู เนื้อติดไหม ตอนนี้แหละ หนุ่มเนี่ย อืม กะเพรางัว อืม สุดยอด เทียม เนื้อติดมัน ใครไปกินดิบก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ อืม มันสิหายเลยบ่ได้ เดี๋ยวก็ไปยำ จะได้วิ่งแบบขอพี่น้อง ไปหาบ่มี อืม เพิ่มความขมให้ร่างกาย อืม คือไง ตับหวาน มันแซ่บ มันหอม ซ้ำเขียวดี ซ้ำเขียวดี อืม ก็จะเห็นแต่ปาก มันบอกว่าเห็นแต่ปากมันบ่เร้าใจ ต้องเห็นหน้าตาด้วย อืม ก็ค่อยยำพี่น้อง เดี๋ยวมันสิติดคอ เป็นมันแข็งเนาะ อืม เอาขึ้นดู ค่ะ อืม เผ็ด โอ้เผ็ดแฮงพี่น้อง กินบ่หมด ไม่หมดหรอกมันเผ็ดมาก กินมันนี่กินกินมันนี่เป็นเป้า ขอโทษนะคะที่กินไม่หมด มาละ ขมตายคืน เห็นเบื้องหลังการแต่ทำจังเลย บ่มาพี่น้องขอโทษอะไร เผ็ด พริกกับแบบ ค่ะ ว้าย เป็นดาวเลย ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้แม่น้องไม้นะจ๊ะ ถูกใจกดไลค์ใช่กดแชร์นะจ๊ะ มาเหมือน แบบคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่ไหวกินไม่กินไม่ได้ พอ